ถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้ในตอนเช้า ชีวิตคุณพังแน่ๆ การที่เราโปรแกรมจิต กับตัวเองนะคะว่า ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนขายดีที่สุด วันนี้ฉันขายดีที่สุด ให้ป้อนโปรแกรมไปนะคะว่าตัวเองเป็นคนขายดี เพราะว่า สมองจะจำแต่เหตุผลเดิมๆที่เรารู้สึกมาตั้งแต่ เราเป็นเด็กนะคะว่าเหตุผลที่ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่ดีหรอก ฉันไม่ดีพอ ฉันขายไม่ได้หรอก ให้เราป้อนโปรแกรมใหม่ให้กับตัวเองนะคะว่า ฉันเป็นคนขายดี พิมพ์พร้อมกันค่ะ ฉันเป็นคนขายดี ฉันเยี่ยมยอดที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดในวันนี้ และคุณก็เอามือจับหัวใจข้างซ้ายของตัวเองนะคะ แล้วบอกกับตัวเองนะคะว่า ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม วันนี้ฉันโชคดีที่สุดเลย ใครอยากโชคดีนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะว่า ฉันเป็นคนโชคดีค่ะ